สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในฟาร์มหมูอีกครั้งหนึ่ง ก็มาดูฟาร์มเก่าๆบ้างนะครับ วันนี้จุดประสงค์ที่ อยากให้ดูก็คืออยากให้ดูฟาร์มใหญ่ ฟาร์มเก่า ฟาร์มนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เป็นฟาร์มของพ่อที่บ้าน นานมาก แต่เห็นไหมครับ หลังคา เพดานบุด้วยมิทัลชีท ด้านข้าง มีฝาผนัง หน้าต่างเป็นกระจกอย่างดี ก็ถือว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สิบ ปีที่แล้ว ฟาร์มหมูได้พัฒนามาแล้ว และมีระบบอัตโนมัติ ระบบไซโล พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และก็เป็นฟาร์มที่ใหญ่ จุหมูได้พันกว่าตัว ซึ่งก็หาดูยากแล้ว ถ้าไม่มีความเก่าๆ จะไม่เป็นฟาร์มใหญ่ ตอนนี้จะเป็นฟาร์มขนาด สูงสุดคือ แปดร้อย ตัว ฟาร์มพันกว่าตัว เขาไม่นิยมแล้ว เพราะ หนึ่ง ดูแลลำบาก สอง ควบคุมสิ่งต่างๆในฟาร์มลำบาก สาม การโตของสุกรไม่ค่อยดีเท่ากับ ฟาร์มเล็กๆ สี่ ระบบอากาศ ระบบควบคุมความร้อนความเย็นทำได้ยากกว่าฟาร์มเล็กๆ และวันนี้ก็เหมือนกันที่อยากให้ชมก็คือการ ทำฟาร์มให้เย็น เนื่องจากฟาร์มนี้ ควบคุมความเย็นได้ลำบาก คือทำให้ความเย็นลงลำบาก วันนี้ก็เลย มาติดตั้งมอเตอร์สี่ตัว เพื่อเพิ่มความเร็วลมให้กับฟาร์ม เพื่อจะลดอุณหภูมิให้มาอยู่ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ให้ได้ ก็นี่แหละครับ ฟาร์มใหญ่ๆ ก็มีปัญหาเรื่อง อากาศ ลม อย่าลืมว่าทางภาคใต้ มีความชื้นสูง ถึงมีความร้อนก็จริงแต่มีความชื้นสูง เมื่อมีความชื้นสูง ถ้าระบบลมในเล้าไม่ดีจริง ไม่ดีพอจะทำให้หมูในความชื้น มีความชื้น จะทำให้หมูไอ แล้วก็มี ปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะแยะ วันนี้ก็มาดูกันครับว่าเราจะติดตั้ง มอเตอร์ได้ผลหรือไม่ ก็เป็นการอัปเกรดฟาร์มใหญ่ๆ ฟาร์มเก่า ก็ เป็นฟาร์มที่ นานมากฟาร์มหนึ่ง ของที่บ้าน แล้วก็เป็นฟาร์มที่เลี้ยงยาก และเลี้ยงมานานมาก มาดูกันครับว่า ติดตั้งมอเตอร์ แล้ว มองยังไงว่า มอเตอร์มอเตอร์ปั่นพัดลมได้เชี่ยวลมเดินได้แรงจริง แล้วก็ลดอุณหภูมิได้หรือไม่ ครับก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินเครื่อง ไปประมาณสักพักหนึ่ง ก็เป็นที่น่าพอใจว่าอุณหภูมิลดลงพอสมควร จากที่ ทำความเย็นอยู่ที่ สามสิบ วันนี้ก็ลด ด้านท้ายร้าวเหลือที่ ยี่สิบเก้า ตรงกลางประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ด้านหน้า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า แล้วก็แบบนะครับผมการการติดตั้งที่ช่วงนี้ก็จะทำความเย็นนะครับ ความ เป็นอะไร ทีนี้มาดู การดูพัดลมว่ามันหมุนเชี่ยวหมุนเร็วไม่เร็วด้วยกล้องที่เราถ่าย นะครับว่าเราถ่ายแล้วมันจะความเร็วกับความช้าแค่อย่างไร จากกล้อง จากโทรศัพท์จากกล้องถ่ายรูป นะครับ ถ่ายด้วย GoPro วันนี้เรามาดูระบบ GoPro จับพัดลมว่า พัดลมชุดไหนหมุนได้เร็วแล้วก็พัดลมตัวไหนหมุนช้าลองดูกันครับ เห็นอะไรบ้างหรือเปล่าครับ และนี่เทคนิคส่วนหนึ่งครับที่ใช้กล้องเริ่มใช้ใช้กล้อง GoPro นะครับส่องไปเห็นไหมครับ กล้องโทรศัพท์ก็เห็นครับความเร็วของพัดลมสองตัวนี้เหมือนกับไม่หมุนเลยเห็นไหมครับแต่ที่จริงแล้วพัดลมสองตัวนี้ใช้มอเตอร์หมุนเร็วมากเห็นไหมครับ แต่สำหรับ ที่เรามองเห็นเหมือนกับหมุนช้า หมุนอยู่นั่นก็คือพัดลมที่หมุนมีรอบช้า ทำให้กล้องสามารถจับความเร็วในการหมุนได้แต่เมื่อมอเตอร์ มันจะหมุนเร็วมากจนกล้องจับความเร็วไม่ทัน นี่ก็คือ เทคนิคการใช้กล้องส่องพัดลมว่า พัดลมตัวไหนหมุนเร็วหมุนช้า นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวิถีไทยสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม